สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast อี พี ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ พอดีวันนี้นะครับคุณหมอได้มีโอกาสออกไปถ่ายนกที่นาเกลือนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่งเป็นจุดถ่ายนกที่มีนกอพยพเนี่ยมาจากรัสเซียนะครับ ซึ่งที่นั่นเนี่ยตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอากาศที่หนาวจัดมากๆนะครับ พวกบรรดานกหลายชนิดก็เลยต้องบินนะครับ ในระยะทางมากกว่า แปดพัน กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะมาพักอาศัยอยู่ที่เมืองไทยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะพักอาศัยอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก เดือนเลยนะครับ ทุกครั้งที่ได้ออกไปถ่ายนกแถวบริเวณพื้นที่ชุ่มน้ำเนี่ยนะครับ หรือว่าเราเรียกว่าพื้นที่ป่าชายเลนเนี่ย เราก็มักจะพบเห็นนะครับ พวกนกต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ก็คือนกนางนวล นกยางนะครับ ทั้งนกยางใหญ่ นกยางเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าดูโดยรวมๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับมันคล้ายๆกันอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ไกลพอสมควรเลยนะครับ จากที่นกเนี่ยมันรวมตัวกันอยู่เป็นฝูงๆนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยมองโดยภาพรวมเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออมันก็คล้ายๆกันมองไปแล้วมันก็เหมือนกันไปหมดเลยนะครับ จนบางครั้งเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะมันก็ดูไม่ค่อยน่าดึงดูดสักเท่าไหร่นะครับรู้สึกว่าการถ่ายภาพแต่ละครั้งเนี่ยทำไมมันดูคล้ายๆกันไปหมดเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับคุณหมอก็ได้เรียนรู้เรื่องราวของนกที่ละเอียดขึ้นกว่าเดิมมากเลยทีเดียวนะครับ ภาพที่เราเคยเห็นว่านกรวมตัวกันเป็นฝูงๆนั้นเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือว่ามันจะคล้ายๆกัน แต่ปรากฏว่าพอเราถ่ายภาพออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราพบว่าที่เรามองเห็นนกทั้งฝูงเนี่ยว่ามันคงเป็นนกชนิดเดียวกันเนี่ยแต่คำตอบจริงๆแล้วเนี่ยมันคือไม่ใช่นะครับมันเป็นนกที่รวมตัวกันเป็นหมื่นๆตัวที่อยู่ในบริเวณนั้น แต่ว่ามันมีความแตกต่างกัน แล้วมันมีความแตกต่างกันมากถึงประมาณเกือบ สามสิบ สายพันธุ์เลยทีเดียว เราค่อยๆดูรายละเอียดทีละจุดเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นนะครับว่าเช่นนะครับปากของนกนะครับ แต่ละสายพันธุ์เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งๆที่นกเนี่ยอาจจะมีขนาดใกล้เคียงกันดูเผินๆเนี่ยก็อาจจะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าบางชนิดเนี่ยนะครับปากจะสั้น บางชนิดปากจะยาว บางชนิดเนี่ยปากงอนนะครับ บางชนิดก็ปากตรงนะครับ บางชนิดเนี่ยก็ยังมีปากเป็นรูปเหมือนช้อนเลยด้วยซ้ำไปนะครับ รวมไปจนถึงนะครับสีของปากนกแต่ละชนิดเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับบางชนิดก็เป็นปากสีดำ บางชนิดก็ปากสีขาว บางชนิดก็ปากสีแดง หรือบางชนิดก็เป็นปากสีส้มนะครับ ทีนี้พอเราพิจารณาที่ขานกบ้างนะครับ เราก็จะพบว่าบางชนิดเนี่ยขาสั้น บางชนิดขายาว บางชนิดเนี่ยสีของขาเนี่ยนะครับเป็นสีแดง บางชนิดก็สีเหลือง บางชนิดก็ขาสีดำ บางชนิดขาสีเขียว ทั้งๆที่ตัวนกเนี่ยมันดูคล้ายกันมาก แต่ว่ามันไม่เหมือนกันที่สีของขาเท่านั้นเองนะครับ พอเรามาดูที่หางนกนะครับ เราก็จะพบว่าบางชนิดเนี่ยหางมันจะสั้น บางชนิดหางมันจะยาว สีที่หางเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะครับ บางทีก็เป็นสีขาวบ้าง บางทีก็เป็นสีดำบ้าง บางทีก็เป็นสีเทาบ้างนะครับ ตัวขนนกเนี่ยนะครับที่ปีกมันที่ลายตัวที่คอมันหรือว่าที่บริเวณศีรษะมันเนี่ยก็จะมีลวดลายนะครับที่แตกต่างกันออกไปมากมายนะครับแม้กระทั่งบริเวณตาของนกเองเนี่ยก็ยังแตกต่างกันอย่างชัดเจน บางทีเนี่ยตามันจะมีขอบขนสีขาวหรือสีแดงหรือว่าตาสีเหลืองนะครับรวมไปจนถึงพฤติกรรมนะครับของการหากินนะครับก็ยังต่างกันนกบางชนิดนะครับก็ใช้ปากเนี่ยนะครับจิกนะครับหาอาหารนะครับแต่บางชนิดเนี่ยก็ใช้ปากเนี่ยจิกลงไปแล้วก็เอาหัวเนี่ยดำลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ได้ปลาขึ้นมาแล้วก็ยกหัวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งแบบต้องเรียกว่ามันมีความแตกต่างกันเยอะมากๆในรายละเอียดเลยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนกบางชนิดนะครับก็ยังเป็นนกที่หายากอีกด้วยนะครับคือมันมีนกอยู่ชนิดหนึ่งนะครับชื่อนกชายทะเลปากช้อนนะครับจัดว่าเป็นนกที่หายากนะครับมันมีอยู่แค่ประมาณ สี่ห้า ตัวเองนะครับในที่ที่เราไปดูเนี่ยนะครับในขณะที่ฝูงนกเนี่ยเป็นหมื่นตัวนะครับซึ่งแน่นอนนะกว่าจะหามันเจอเนี่ยบางคนนะใช้เวลาเป็นสิบวันยี่สิบวันสามสิบวันเลยนะครับเฝ้าดูทุกวันเลยนะครับกว่าจะได้เห็นมันปรากฏตัวออกมาให้เราได้ถ่ายภาพกันนะครับ วันนี้นะครับคุณหมอจึงนำเอาสิ่งที่ได้เห็นเป็นประสบการณ์จากฝูงนกเนี่ยมาเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเอมตานะครับทำให้ได้เรียนรู้หลากหลายมุมมองเลยนะครับจึงอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับเรานะครับได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่ง ฝูงนกนับหมื่นตัวนะครับเปรียบเสมือนกับการทำธุรกิจเอมตาธุรกิจของเราเนี่ยนะครับจะเติบโตประสบความสำเร็จได้เนี่ยและทำให้เราเนี่ยสามารถมีรายได้มากมายเนี่ยนะครับมีรายได้ที่มั่นคงเนี่ยต้องบอกว่าสิ่งสำคัญอันหนึ่งเลยก็คือเราต้องมีขนาดขององค์กรธุรกิจที่มีขนาดใหญ่นกเนี่ยนะครับนอกจากมันจะมีเป็นหมื่นๆตัวแล้วเนี่ยนะครับมันยังมีความแตกต่างกันถึงสามสิบสายพันธุ์นะครับที่มาพักอาศัยอยู่ร่วมกันหาอาหารในแหล่งเดียวกันอยู่กันด้วยความสงบนะครับไม่ตีกันไม่ทะเลาะกันนะครับต่างคนต่างหากินกันเองนะครับมันก็เหมือนในองค์กรธุรกิจของเรานะครับที่เราเนี่ยต้องมีองค์กรธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ยเรายังจำเป็นที่จะต้องมีความหลากหลายของผู้คนในองค์กรธุรกิจของเราด้วยนะครับเช่นมีผู้คนหลากหลายอาชีพนะครับมีผู้คนหลากหลายอายุการศึกษาที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ไม่สำคัญนะครับว่าเราจะเป็นใครเราจะจนหรือเราจะรวยมาจากไหนมาก่อนนะครับแต่ละคนนะครับก็ยังมีความฝันที่แตกต่างกันอีกด้วยนะครับความหลากหลายของผู้คนในองค์กรเนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเห็นนะครับว่าใครๆนะครับก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจเอมตา มันไม่สำคัญว่าพื้นเพเดิมของเราเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนแต่เราทุกคนมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเราทุกคนต้องการความสุขเราทุกคนต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตมีอิสรภาพในชีวิตดังนั้นเนี่ยวันนี้เราต้องมาสำรวจดูนะครับว่าผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นหรือไม่ มีขนาดขององค์กรที่ใหญ่ขึ้นเหมือนคนสำเร็จหรือไม่ มีความหลากหลายของผู้คนในองค์กรของเราหรือไม่ ถ้ายังไม่มีนะครับ แน่นอนนะครับ เราก็คงต้องกลับมาที่การ list รายชื่อ การค้นหารายชื่อใหม่ๆนะครับ เพื่อให้การสปอนเซอร์ผู้คนเข้ามาในองค์กรของเรา แล้วเราจะมองเห็นว่าการที่มีผู้คนที่แตกต่างกันในองค์กรธุรกิจของเรานั้นเนี่ย มันเป็นพลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคน ให้มีความเชื่อมั่นว่าใครๆก็สามารถประสบความสำเร็จได้ในธุรกิจเอมตา ข้อสอง นกแต่ละสายพันธุ์มีลักษณะที่แตกต่างกัน เปรียบเสมือนกับองค์กรธุรกิจของเรา ทีมงานของเราแต่ละทีมก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป เราจะต้องรู้จักที่จะแยกแยะลักษณะเฉพาะของผู้คนในทีมงานของเรา จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้เรียนรู้มากๆเลยก็คือเราจะต้องเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนละเอียด เหมือนกับที่เราจะต้องดูลักษณะของนกแต่ละชนิด เพื่อแยกสายพันธุ์นั่นเอง เราจะต้องดูนกแต่ละชนิด ว่ามีปากเป็นแบบไหน สีอะไร ขาสั้นขายาว มีสีอะไรลวดลายของมันเป็นแบบไหนนะครับ ผู้คนในองค์กรธุรกิจของเราก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ละคนก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป มีอุปนิสัยที่แตกต่างกัน มีความชอบที่ต่างกัน มีความขยันที่ต่างกันนะครับ และถ้าเราเนี่ยนะครับละเอียดที่จะทำความรู้จักกับผู้คนในองค์กรของเรา เราก็สามารถที่จะดูแลเขาเนี่ยได้อย่างเหมาะสมนะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บางคนเนี่ยขยันมาก มีความเป็นผู้นำสูง มีระดับของการตัดสินใจที่เด็ดขาด มีเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าเป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องจัดสรรแบ่งเวลานะครับในการทำงานกับเขาให้มากขึ้น ออกไปทำงานในภาคสนามกับเขาให้มากขึ้น ช่วยเหลือและดูแลซึ่งกันและกัน ให้เขาสามารถที่จะพิชิตเป้าหมายได้ในเวลาที่กำหนด ส่วนใครที่ขยันน้อยกว่า การตัดสินใจยังไม่เด็ดขาด มีความสงสัยลังเลอยู่เยอะนะครับ ทำทำหยุดหยุดนะครับ เราก็จะได้ดูแลเขาแบบให้กำลังใจส่งเสริมให้เขาได้เข้าเรียนรู้อยู่ในบรรยากาศของธุรกิจอย่างสม่ำเสมอ ให้เขาได้มีโอกาสใช้สินค้าหลากหลายรายการอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอเช่นเดียวกัน ซึ่งมันก็จะช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับมีความเข้าใจในธุรกิจเอมตา มีความเข้าใจในตัวของเขาเองเนี่ยมากขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะค้นพบจุดเปลี่ยนของชีวิต แล้วก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำธุรกิจเอมตาอย่างจริงจัง จนสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ส่วนใครที่สมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะยังไม่ได้สนใจที่จะลงมือทำธุรกิจเอมตา แต่เราเนี่ยก็จะต้องให้การดูแลเขา ให้เขาได้มีโอกาสใช้สินค้าไปก่อนนะครับ ติดตามส่งข่าวสารส่งโปรโมชั่นนะครับ ขยายความฝันนะครับ ชวนเขาเนี่ยนะครับเข้ามาเรียนรู้เป็นครั้งคราวนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมองเห็นนะครับโอกาสของธุรกิจเอมตา โอกาสที่จะมาเติมเต็มความต้องการในชีวิตของเขาก็ได้นะครับ ข้อสาม นกบางชนิดหายากนะครับอย่างที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นนะครับเช่นนกชายทะเลปากช้อนนะครับลักษณะปากของมันเนี่ยนะครับเหมือนช้อนทานข้าวเลยนะครับรูปร่างของปากมันเนี่ยนะครับดูแปลกดีนะครับในขณะที่รูปร่างหรือว่าสีขนเนี่ยถ้าไม่สังเกตให้ละเอียดเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากนกตัวอื่นๆมากนักนะครับซึ่งนกชนิดนี้เนี่ยนะครับเป็นนกที่หาดูได้ยากในปัจจุบันนะครับ ในแหล่งที่คุณหมอได้ไปถ่ายเนี่ยนะครับมีนกชนิดนี้อยู่เพียงแค่สี่ตัวในบรรดาฝูงนกนับหมื่นตัวดังนั้นเนี่ยบางวันที่เราไปถ่ายเนี่ยนกตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ออกมาให้เราเห็นหรือเราหามันไม่เจอนะครับบ่อยครั้งนะครับที่เราจะต้องใช้กล้องส่องทางไกลนะครับเพื่อขยายภาพให้มันชัดเจนขึ้นเราจะได้มองเห็นลักษณะของปากมันนะครับว่ารูปร่างของปากเนี่ยมันเหมือนช้อนหรือเปล่าแล้วมันอยู่ที่ตรงตำแหน่งไหนนะครับเพราะว่ามีช่างภาพหลายท่านเลยนะครับที่บอกว่าเขาเนี่ยนะครับมาที่นี่เกือบทุกวันมาทั้งเดือนเลยนะครับขนาดเดือนนี้มาเดือนหนึ่งนะครับยังไม่เจอนกตัวนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเรานำมาเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจเอมตานะคุณหมอว่ามันก็คล้ายๆกับการที่เวลาเราพูดถึงการค้นหาผู้นำในองค์กรธุรกิจของเรานั่นเอง ผู้นำเนี่ยจะมีลักษณะที่โดดเด่นมีลักษณะที่เฉพาะนะครับการค้นพบผู้นำที่ชัดเจนแล้วก็จริงจังที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตานั้นเนี่ยดูเหมือนมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักก็จริงนะครับแต่ถ้าเรามีองค์กรขนาดใหญ่มากๆเราก็มีโอกาสที่จะค้นพบผู้นำได้นะครับเพราะว่าการสร้างธุรกิจเอมตาเนี่ยต้องบอกว่าเรื่องราวของสถิติเนี่ยนะครับ ความน่าจะเป็นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พอบอกได้นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในหนึ่งร้อยคนที่เราให้การสปอนเซอร์แบบมืออาชีพนะ เราสปอนเซอร์เขาเข้ามาแบบมืออาชีพนะครับก็จะมีคนเนี่ยนะครับที่สนใจธุรกิจเนี่ยประมาณสักสามสิบคนนะครับโดยเฉลี่ยนะครับแล้วก็มีคนแบบเรียกว่าจริงจังนะครับต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ประมาณเก้าคนมีคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างชัดเจนนะครับอย่างน้อยๆก็สามคนเลยทีเดียวนะครับซึ่งนั่นหมายถึงคนที่เขาสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาสร้างรายได้ในธุรกิจเอมตามีโบนัสจากเอมตาเดือนละ ห้าแสน บาท หนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือความเป็นมืออาชีพของเรานั่นเองความเป็นมืออาชีพในการทำธุรกิจของเราเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับหนึ่งเราจะต้องให้การสปอนเซอร์อย่างมืออาชีพทำให้ทุกคนเนี่ยนะครับ ที่เราให้การสปอนเซอร์เขาเนี่ยให้เขาเห็นโอกาสทางธุรกิจเอมตาให้เขาเห็นความสวยงามของธุรกิจเอมตาให้เขาเห็นได้ว่าเอมตาเนี่ยจะสามารถเติมเต็มส่วนใดในชีวิตของเขาได้สองนะครับเราจะต้องให้การติดตามและก็ดูแลทุกคนอย่างมืออาชีพ ทำให้เขาเนี่ยนะครับเป็นนักธุรกิจเอมตาที่ใช้สินค้าด้วยความรักในสินค้า ใช้สินค้าแล้วรู้สึกประทับใจ ใช้แล้วอยากใช้อีก ใช้แล้วเนี่ยอยากจะใช้สินค้ารายการอื่นๆนะครับ ทุกรายการเลยนะครับ ไม่ได้ใช้สินค้าเพียงเพราะมาทำธุรกิจ สาม เราจะต้องติดตามและดูแลเขาเนี่ยนะครับ ให้เขาได้มีโอกาสเข้าเรียนรู้อยู่ในบรรยากาศของธุรกิจเอมตาอย่างมืออาชีพ รักการเรียนรู้ เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ สี่ เราจะต้องติดตามและดูแลสร้างสายสัมพันธ์อย่างมืออาชีพนะครับ การดูแลช่วยเหลือฝึกฝนสอนงานในภาคสนาม ร่วมกับการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดี มีความซื่อสัตย์ มีความไว้วางใจ มีความรัก มีความศรัทธานะครับ ทั้งในตัวเราแล้วก็ในองค์กรธุรกิจเอมตาของเรา นี่คือการสร้างความแข็งแรงและความมั่นคงให้กับธุรกิจของเรานั่นเอง นกเนี่ยนะครับ เมื่อวันที่มันจะต้องอพยพจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยมาพึ่งอากาศที่อบอุ่นในเมืองไทยเนี่ยมีแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็ต้องยกทีมกันมานะครับและและคุณหมอก็เชื่อนะครับว่ามันคงจะต้องดูแลกันอย่างดีตลอดเส้นทางการบินกว่า แปดพัน กิโลเมตรเลยทีเดียว นับเป็นการอยู่ร่วมกันดูแลกันเป็นทีมที่อบอุ่น ไม่เคยทิ้งเพื่อนนกตัวไหนให้อยู่ตามลำพัง เช่นเดียวกันกับการที่เราเนี่ยนะครับสร้างธุรกิจเอมตา สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างสังคมของเอมตาให้น่าอยู่ เป็นสังคมที่ดี เป็นสังคมของคนดี เป็นสังคมที่ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน มีจิตใจที่โอบอ้อมอารี เข้าใจกัน เข้าใจเขา เข้าใจเรา ไม่มีอคติต่อกัน มีแต่ส่งเสริมแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน ให้ทุกคนสามารถก้าวสู่ความสำเร็จในธุรกิจเอมตาไปด้วยกัน เชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยยึดถือแนวทางการดำเนินธุรกิจที่ถูกต้อง มีทัศนคติต่อการประสบความสำเร็จ มีทัศนคติต่อการอยู่ร่วมกันอย่างดีแล้วล่ะก็ทุกคนจะสามารถประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายอย่างแน่นอน สวัสดีครับ